กาละแมร์สวยสะดุดตา ถวายทองหุ้มปลียอดส่วนฐานพระธาตุพนม เรียกว่าเดินสายทำบุญกันเลยครับงานนี้ สร้างบุญให้ตัวเองอย่างต่อเนื่องสำหรับพิธีกรสาวอย่างกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศล่าสุดนั้นพิธีกรสาวครับร่วมทำบุญกับกัลยาณมิตร ถวายทองหุ้มปลียอดส่วนฐานพระธาตุพนม ที่วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม แต่ที่ต้องสะดุดตากว่าการทำบุญครั้งอื่นๆก็ตรงที่พิธีกรสาวใส่ชุดไทยจัดเต็มเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ครับพิธีกรสาวยังเก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝาก พร้อมกับเขียนแคปชั่นครับว่า ทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความตั้งใจสุจริต กายที่พาตัวเองมาทำบุญด้วยตัวเองและความปราณีต จิตที่มีความอิ่มเอิบปิติตั้งแต่แรกที่ทำระหว่างทำและหลังทำ แม่ขออนุโมทนาบุญในการร่วมเป็นประธานกับครูอ้อย และเพื่อนๆกัลยาณมิตรในการถวายทองหุ้มปลีส่วนฐานพระธาตุพนม บัดนี้ได้หลอมรวมเป็นหนึ่ง และได้ยกขึ้นสู่ยอดของพระธาตุพนมเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญนี้ทั้งผู้ติดตามแม่ผู้ร่วมทำบุญบอกบุญอุดหนุนสินค้าเป็นกำลังใจ และร่วมอนุโมทนาบุญได้รับผลบุญในครั้งนี้เสมือนทำด้วยมือตัวเอง ขอให้ท่านมีทรัพย์มหาศาลมีความสุขปลอดภัยเป็นที่รักมีสติปัญญาสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ นอกจากนี้สาวแมนนะครับยังได้เขียนโพสต์ด้วยว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่จะจดจำไปตลอดชีวิต วันที่อัญเชิญปรียอดทองคำพระธาตุพนมส่วนฐานขึ้นสู่พระธาตุพนมอย่างสมบูรณ์ ภาพความงามความตั้งใจของคณะทำงานประชาชนที่มาร่วมงานซึ่งเมื่อเริ่มทำพิธีก็มีสายฝนโปรยปลายมาให้ชื่นฉ่ำใจไม่มีใครหนีไปไหนเพราะความปิติในหัวใจนั้นเย็นฉ่ำไม่แพ้กันคุณครูแม่และเพื่อนๆในฐานะเจ้าภาพครั้งนี้ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในงานบุญครั้งสำคัญของพระธาตุพนม แม้จะจดจำเหตุการณ์ในวันนี้ภาพทองคำที่กำลังลอยขึ้นไปบนยอดตราตรึงอยู่ในหัวใจ ทองที่เราถวายเป็นส่วนหนึ่ง บัดนี้ได้ฝากไว้ในแผ่นดินและพระพุทธศาสนาสืบไปตราบนานแสนนาน อนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ